รวยอื้อ ใช้วันละ 40 ล้านขนหน้าแข้งไม่ร่วง เปิดคฤหาสน์ตั๊ก กรกนก จากเด็กเก็บขยะ สู้จนพลิกชีวิตจับหลักพันล้าน ยกให้เป็นอีกหนึ่งเศรษฐีนีหน้าใหม่ของไทย แม้จะเติบโตมาจากอาชีพแม่ค้า แต่อาชีพนี้สามารถทำให้เธอรวยเป็นหลักร้อยล้านหลักพันล้าน หนึ่งในเรื่องราวคนดังที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในโลกออนไลน์ หลายๆ คนอาจจะเคยคุ้นชื่อของเจ๊ตั๊ก กรกนกสุวรรณบุตร ที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊กว่ากรกนกสุวรรณบุตร มีคนติดตามมากกว่า 300,000 คน และชีวิตของเธอทำให้ใครต่อใครเกิดกำลังใจ เจ๊ตั๊ก กรกนกสุวรรณบุตร เคยออกมาเปิดใจว่า เธอเป็นเด็กบ้านนอกที่เติบโตจากครอบครัวที่พ่อแม่เปิดร้านรับซื้อของเก่าและขยะ ทำให้ตอนเด็กคุกคีกับกองขยะเต็มบ้าน แต่สุดท้ายธุรกิจล้ม พ่อล้มละลาย พื้นเพดั้งเดิมรากเหง้าถิ่นกำเนิดเป็นคนอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นคนที่ไม่สวยมากๆ หนูเป็นเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพมาตามหาฝัน ตอนแรกเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งแม่ก็พยายามส่ง แต่เรียนไม่ได้ลาออกมาก่อน ที่บ้านล้มละลาย หลังจากที่คุณพ่อเสียธุรกิจที่บ้านไปต่อไม่ได้ ตอนนั้นที่บ้านทำรับซื้อของเก่าเป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้าเดียวในเกาะสมุย ทางบ้านก็เริ่มมีหนี้สินรุม จนเราอายุ 19 เลยเข้าไปเรียนที่กรุงเทพ คือแม่ส่งเรียนที่ดีมากแต่หนูบอกกับตัวเองว่าเราพอละ ไม่เอาละ เราจะไม่เรียนที่แพงและไฮโซอีกแล้ว ฉันจะมาเรียนรามคำแหง ใช้เวลาในการเรียนจบ 2 ปีครึ่ง ศึกษาคณะมนุษยศาสตร์เอกสื่อสารมวลชน เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายอะไรแล้วต้องทำให้ได้ จากชีวิตติดลบในอดีต แต่ใจคนมันสู้ไม่ถอยเอาความยากลำบากเป็นแรงดันในการสร้างความสำเร็จ จากที่เข้ามาสู้ชีวิตในกรุงเทพกว่า 10 ปี วันนี้เจ๊ตั๊กกลายเป็นคนดังที่ปลุกพลัง และสร้างแรงบันดาลใจจากความสำเร็จที่เธอสร้างขึ้น เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ต้องดิ้นรนทำงานส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาโท ตอนอายุ 26 ใช้ชีวิตในเมืองหลวงมา 10 กว่าปีไม่เคยท้อ มันคือจุดเริ่มต้นของการสู้ชีวิตจริงๆ ต้องเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงแม่ ยาย หลานอีก2 คน เลี้ยงลูกน้องร้านเพชร ร้านทอง บริษัทอาหารเสริมอีก 20 กว่าชีวิต ที่เขาเข้ามาพึ่งพาเรา มีรายได้มีกินมีใช้ ทุกวันนี้อยู่เพื่อคนอื่น ทำเพื่อทุกคน จนตอนนี้เธอเองได้ร่ำรวยมีตังเป็นถุงเป็นถัง ชนิดที่ว่าใช้ไม่หมดเลยก็ว่าได้ แม่ตั๊กยังได้ซื้อรถหรูกว่า 40 ล้านเป็นของขวัญให้กับตัวเอง อีกทั้งยังใช้ชีวิตที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยลำแข้ง แบบหรูหราสมความเหนื่อยล้าที่เธอได้พยายามมาทั้งชีวิตจริงๆ